จะมาเล่าประสบการณ์การเปลี่ยนเลนส์ Progressive นะครับ จากเดิมที่ผมมีสายตาสั้นอย่างเดียวนะครับ ก็คือสายตาสั้นประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เออตอนแรกว่าจะไปทำเลสิก แต่ลองปรึกษาจากจักษุแพทย์แล้วที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าสายตายาวโดยกำเนิด โดยกำเนิดไม่สามารถที่จะ ทำเลสิกได้นะครับ ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ ก็เลยต้องไปหันไปใช้ Progressive Lens ก็ศึกษามาบ้างนิดหน่อยแต่เรายังไม่เคยรู้ว่าการใช้งานของ Progressive มันเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนเลนนะครับที่ร้านทั่วไปที่เราเคย เปลี่ยนเลนมาก่อนก็คือเป็นสายตาสั้นนั่นแหละร้านประจำนะครับ เป็นราคาเขาไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรตอนแรกเพราะว่า เราใช้สายตาสั้นแล้วก็ใช้ตรงนั้นได้นะครับ ใช้ร้านนั้นได้ ไปไปมามาลองลองไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนแรกผมเปลี่ยนใช้เป็น Essilor นะครับ เป็นรุ่น Liberty สาม นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวหนังสืออาจจะสลับนิดนึงนะครับ ใช้กล้องหน้า ตัวนี้นะครับ ผมลองใช้ ประมาณ สอง เดือนนะครับ <coughs> รู้สึกว่า ใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นที่เป็น starter ด้วยนะครับ starter ค่อนข้างกลางๆ ราคาประมาณสักหมื่นหมื่นกว่าๆนิดๆหมื่นสองประมาณนี้นะครับ เก้าพันถึงหมื่นสองนะครับ วันแรกที่ใช้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องอ สามารถใช้ใส่ขับรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวยากมาก <coughs> แต่จะมีปัญหาก็คือว่าเวลาดูหน้าจอคอม นะครับ หน้าจอคอมค่อนข้างที่จะดูลำบากมาก เนื่องจากเป็นเลนส์ที่ ก็เรียกว่าช่วงมองแคบ แล้วก็ช่วงมองที่เป็นเขาเรียกว่าระยะ <coughs> ระยะกลาง แทบจะหาไม่เจอนะครับ ก็เลยอลองทนสัก สอง เดือน รู้สึกรู้สึกว่าเวลาดูหน้าจอคอมปวดคอมากๆ เพราะว่าผมทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็เลยแบบมัน เจอปัญหานี้แล้วก็มันปวดคอมากๆนะครับ มันไม่สะดวกในการ ดูหน้าจอเลย แต่สามารถดูได้ก็คือแรกๆอาจจะมีภาพมัวๆพอใช้สักพักหนึ่ง สายตามันปรับได้นะครับ ก็พอพอใช้งานได้นะครับ ทีนี้หลังจาก สอง เดือนผมก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ ตัดสินใจลองเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลนนะครับ ก็เลยไปลอง ทดสอบเลนก็คือมีพวก Hoya Essilor ที่ตัวสูงๆหน่อยนะครับ สูงถึงระดับท็อปนะครับ ก็พวก Nikon อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไปไปสะดุดตากับ ตอนแรกสะดุดตากับ Nikon กับ กับเอ่อกับ Zeiss นะครับ ก็ รู้สึกว่าภาพมันคมชัดมากนะครับ ก็เลยไปหาร้านราคาที่มันย่อมเยานะครับ ก็เลยได้ตัวของ พอดีร้านนั้นไม่มีตัวให้ลองตัว Nikon ที่เป็นตัวท็อป แต่ผมลองไป Nikon ตัวที่เป็น เขาเขาเรียกว่าที่เป็น power นะครับ ผมจำจำจำชื่อไม่ได้นะครับ ว่า ว่าเขาเรียกอะไรจำไม่ได้นะครับ ราคาก็ประมาณกลางๆประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ บางร้านอาจจะเป็น หมื่นแปดพัน ประมาณเนี้ย หมื่นแปดพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่บางร้านก็ สองหมื่น นิดๆนะครับ แล้วไปลอง Zeiss ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ก็เลยก็คือครั้งนี้คิดว่าถ้าเปลี่ยนก็คือแบบว่าให้มันแบบ มั่นใจไปเลย เพราะว่าถ้าถ้าเสียรอบสองเนี่ยเสียตังค์รอบสองในเวลาไม่เกินสามเดือนเนี่ยมัน ไม่อยากไม่อยากที่มัน fail อีกแล้วนะครับ ก็เลยไปลอง ใส่ตัวของตัวลองใส่ที่ร้านนะครับ ลอง test ตัวของ individual สอง ของ Zeiss นะครับ นะครับ ซึ่งผมลองแล้วก็ปรับค่าสายตานิดนึง เพราะว่าเดิมที่ผมใช้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่เคยใช้ Progressive Lens ก็คือเราไม่รู้ค่าสายตาที่เวลาเราพฤติกรรมในการมองนะครับ เราก็เลยบอกบอกไม่ได้ชัด ให้กับ ทางจักษุนะครับ หรือว่าร้านแว่นประมาณนี้ นะครับ ลองปรับค่าสายตาจากสั้นเป็น หนึ่ง หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ให้มันเป็น สองร้อย นะครับ ให้มันมองใกล้ได้ดีขึ้น ก็คือว่าตอนแรกอะที่ผม หนึ่งจุดหก เนี่ยมองเอ่อเวลามองหน้าจอพวกมือถือเนี่ยต้องมองไกลๆเลยครับ หา จะลำบากนิดนึงนะครับ มันไม่เป็น privacy หรือ เอ่อเหมือนบุค บุคลิกภาพมันเสียไปนะครับ ก็เลยแจ้งทางร้านใหม่ที่เขาจะที่ผมจะไปตัดนะครับ บอกให้เขาทราบ แล้วก็ พอได้วันแรกได้แว่นวันแรกที่เป็น Zeiss Individual สอง ราคาก็แพงนะครับ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ บางร้านก็ สี่หมื่น กว่าบาทหรือ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่แต่ตรงนี้ผมก็ยอมยอมแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำงานลำบากจริงๆนะครับ ที่ผมได้วันแรกก็คือ ไม่ไม่กล้าขับรถนะครับเลนส์ตัวนี้นะครับไม่กล้าขับรถเพราะว่ามันดูมึนๆเพราะว่าค่าสายตาที่เขาปรับอาจจะเยอะ อาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ภาพมันคมชัดกว่า Essilor กว่า Hoya เยอะมาก แตกต่างเลยแต่ปัญหาก็คือ เวลาเราหันไปหันมาข้างๆเนี่ยมันจะวุบวับวุบวับมันจะเบลอๆแล้วครับ มันตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่าวุบวับวุบวับคืออะไรมันจะ มันจะเบลอๆนะครับแต่ ปรับตัวได้สองวันรู้สึกว่าไม่มีปัญหาละไม่มีปัญหาแต่ก็มีบ้างแต่ไม่มีปัญหาละก็คือแทบจะไม่ค่อยประมาณสักเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีปัญหาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละครับ แต่ก็ต้องปรับตัวประมาณสองอาทิตย์กว่าจะ รู้สึกว่าโอเคขึ้นแต่ว่ามันมันไม่เมื่อยคอละ เวลามองโฟกัสเพราะว่ามันราคาคนละราคากัน นะครับราคามันโดดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปของ Zeiss นะครับแต่ว่าผมใช้เลนส์ หนึ่งจุดห้า นะครับราคาก็ไม่แพงมาก ถ้าถ้าถ้าย่อมากกว่านี้อาจจะแพงอาจจะ ห้าหมื่น ขึ้นไป นะครับเพราะว่าตัวโครงสร้างแว่นของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันสามารถรองรับ เลนส์ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับตัวนี้นะครับ เป็น ไอ ซี Berlin นะครับ ก็ ลองมาใช้ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนี้ที่ผมได้มาใบรับประกันตัวนี้ นะครับ เป็น Zeiss นะครับเขาจะใส่ในซองลักษณะอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้สามารถสลักสลักชื่อเราบนแว่นได้ด้วยนะครับโดยโดยที่มองไม่เห็นนะครับต้องต้องเอา พวกแสง ไฟฉายส่องถึงจะมองเห็นนะครับหรือว่าจะมีมองเห็นแวบๆนะครับแล้วก็ตัวซองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ตัวซอง นะครับลองดูแล้วรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมใช้แค่สองอาทิตย์นะครับอาจจะต้องปรับตัวสัก สองถึงสาม เดือนแต่ปรับง่ายกว่านิดหน่อย บวกด้วยราคานะครับแต่ Progressive บอกไว้เลยว่าคนที่ยังไม่เคยใช้มันใช้ยากจริงๆแล้วก็เวลาเปลี่ยนต้องไปตรวจให้ละเอียดนะครับลองเลนก่อนจะดีมากนะครับแล้วก็จะดูว่าไลฟ์สไตล์เรา เอ่อมันมันเป็นยังไงอย่างเช่นผมดูหน้าจออย่างเงี้ยหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องบอกให้ชัดว่าเราต้องการดูหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Liberty ของ essilor ที่ผมใช้อันแรกเนี่ยคือมองภาพไกลแล้วก็ ใกล้แบบปกตินี่ไม่มีปัญหานะครับยกเว้นหน้าจอหน้าจอมือถือกับหน้าจอคอม ซึ่งมันทำให้เราไม่อยากใส่แว่นตลอดเวลา นะครับมันทำให้เราเอ่อ ไม่ไม่อยาก มีมีความรู้สึกไม่ดีในการใส่แว่นแล้วกันนะครับรู้สึกว่ามัน มันทรมานแล้วกัน ในการปรับตัวนะครับ ก็เลยก็เลยยอมเปลี่ยนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ ไอตัวคนที่ ต้องการเปลี่ยน แว่น Progressive ที่ยังไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใช้ยากขนาดนี้นะครับมันใช้ยากจริงๆนะครับแล้วก็มันให้ความรู้สึกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับในการมองเห็นในการใช้มันนะครับ อยากจะให้ไปตรวจสายตาลองเลนให้ชัดเจนแล้วก็บอกลองดูหน้าจอดูดูพวกเวลาพฤติกรรมของเรานะครับว่าจะเป็นลักษณะยังไง นะครับ